ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน และเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องผนึกเทพบัลลังก์ราชันย์ภาคสองนะครับ ชื่อว่าบุตรแฝดแห่งมังกร พี่ชายจะเป็นอัจฉริยะและน้องชายผู้ไร้ค่า แม้ว่าจะเป็นฝาแฝดกันแต่พวกเขาก็อยู่คนละที่ แต่ทว่าพวกเขามีความปรารถนาเดียวกันนั่นก็คือ อยากทำให้โลกสงบสุข อย่าลืมติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้าเราจะลงประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับ จากนั้นช่วงเที่ยงเราจะลงประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ แล้วช่วงเย็นเราจะลงประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ หยานเหยาเหลือบมองพี่น้องทั้งสองยกกำปั้นขวาขึ้นแตะหน้าอก ทำความเคารพแบบอัศวินและกล่าวอย่างใจเย็นว่า ข้ามีชื่อว่าหยานเหยา อัศวินในระดับเจ็ด ข้าไม่ต้องการอุปกรณ์ใดๆ ต่อไปถึงเวลาที่เจ้าจะต้องพิสูจน์ตัวเองแล้ว อัศวินระดับเจ็ดงั้นเหรอ พอได้ยินคำนี้ หลงคงคงก็อดกลั้นหายใจไม่ได้ ระดับเจ็ดคืออะไรกัน ถ้าพลังวิญญาณรวมกันเกิน หนึ่งหมื่น แต้ม ก็คือระดับเจ็ด ผู้เชี่ยวชาญระดับเจ็ด มีพลังต่อสู้ระดับสูง อาจารย์สาวสวยคนนี้ดูเหมือนจะอายุแค่ ยี่สิบ กว่าๆ แต่ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในระดับเจ็ดแล้วงั้นเหรอ ลองคิดดู เขายังมีพลังวิญญาณไม่ถึงห้าร้อย เลยต้องกลืนน้ำลายลงไปคู่หนึ่ง ช่องว่างมันใหญ่โตมากจริงๆ หลงตังๆแต่ตัวเขาปลุกเขาให้ตื่นจากอาการตกใจทั้งสอง ประสานกำปั้นขวาไว้ที่หน้าอกและทำความเคารพแบบอัศวิน เอาละเริ่มได้ หยานเหยา ไม่พูดอะไรอีกและประกาศเริ่มการประเมินทันที เกือบจะในเวลาเดียวกันที่เธอตะโกนสองคำนี้ หลงตังๆและหลงคงคงก็เริ่มเคลื่อนไหวพร้อมกัน หลงคงคงกระโดดขึ้นทันทีและหลงตังๆก็ผลักอย่างแรง แล้วรีบพุ่งออกไปด้านข้างในเวลาเดียวกัน หลงตังๆโบกมือขวา แสงสีฟ้าส่องลงมาที่หลงคงคง ทำให้น้ำหนักตัวของเขาราวกับหายไปด้วยแรงขับเคลื่อนจากแสงสีฟ้า เขาจึงบินไปด้านข้างและด้านหลังอย่างรวดเร็วหนีห่างจากหลงคงคงไปจนเหลือระยะห่างน้อยลง ในขณะเดียวกันหลงตังตังเองก็กระโดดขึ้นเช่นกันโดยกระโดดเฉียงไปด้านหลังในอีกทิศทางหนึ่งพร้อมกับมีแสงสีเขียววาบขึ้นบนตัวและใช้เทคนิคการลอยตัวลุกขึ้นวิ่งกระจายตัวออกไปแล้ววิ่งสิบวินาทีคือเวลาและพวกเขามีแค่สองคนน่าจะพอซื้อเวลาได้มากกว่าสิบวินาทีไม่ใช่งั้นเหรอ ดวงตาของหยานเหยาหรี่ลงเล็กน้อยและแสงสีทองก็ส่องประกายออกมาจากร่างของเธอในทันที ในช่วงพริบตาต่อมาเธอก็พุ่งตรงไปยังหลงคงคงราวกับลำแสงสีทองเมื่อเธอใช้พลังทั้งหมดพลังนั้นก็ราวกับสายฟ้าแลบเธอเข้าไปอยู่ตรงหน้าหลงคงคงแทบจะในทันทีและใช้ฝ่ามือเดียวตบหลงคงคงพลังแสงที่ลุกโชนก็ระเบิดออกมาเหมือนพายุแต่ทว่าหยานเหยาประหลาดใจที่เห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของหลงคงคง ในช่วงพริบตาต่อมาเธอก็ต้องหันหลังกลับอย่างกระทันหัน ในระยะไกลบนหน้าอกของหลงตังตังซึ่งกำลังวิ่งไปอีกด้านหนึ่งแสงจากเตาหลอมวิญญาณเทพส่องประกายออกมาส่งผลต่อเธอและดึงดูดความสนใจของเธออย่างแรงกล้า หยานเหยาพ่นลมหายใจอย่างเย็นชาและยืนนิ่งอยู่กับที่ทันทีแสงวาบหนึ่งปรากฏขึ้นที่หน้าอกของเธอ เตาหลอมวิญญาณเทพที่มีขนาดใหญ่กว่าหลงตังตังอย่างเห็นได้ชัดแต่มีรูปลักษณ์เหมือนกันทุกประการปรากฏขึ้นตรงหน้าอกของเธอ ทันทีที่แสงวาบขึ้นแรงดูดมหาศาลก็พุ่งเข้าใส่หลงตังตัง เตาหลอมวิญญาณเทพความสามารถวิวัฒนาการระดับที่สองแรงดึงดูดใช่แล้วเธอไม่สามารถโจมตีหลงคงคงต่อไปได้ภายใต้อิทธิพลของเตาหลอมวิญญาณเทพของหลงตังตังตามความคิดของสองพี่น้องฝาแฝดแล้วสถานการณ์ที่ดีที่สุดคือให้เธอหันหลังกลับและไล่ตามหลงตังตังหลงตังตังจะใช้พลังเร่งของธาตุลมจัดการทำให้เขามีเวลามากขึ้นแต่เขาไม่คาดคิดว่าเธอจะใช้เตาหลอมวิญญาณทำลายเตาหลอมวิญญาณและใช้กลวิธีดึงดูดพวกเขามาหาเธอ แต่ในขณะนี้หลงตังตังไม่ได้ตื่นตระหนกแสงสีทองพุ่งออกมาจากดวงตาของเขาและท่าประจำตัวได้เปลี่ยนจากธาตุลมเป็นธาตุแสงดาบหนักปรากฏขึ้นในฝ่ามือเขากำดาบด้วยมือทั้งสองข้างแสงสีทองเจิดจ้าพุ่งออกมาในอากาศ แสงแห่งเทพภายใต้แสงสว่างเจิดจ้า ใบมีดดาบของอัศวินเปล่งประกายสีทองอารามออกมาแสงแห่งการฟาดฟันไม่ต้องสะสมพลังโจมตีได้ทันทีงั้นเหรอ หัวหน้าห้องเจี้ยนมู่ที่กำลังเฝ้าดูการต่อสู้จากระยะไกลตะโกนเสียงเบาใช่แล้วภายใต้อิทธิพลของแสงแห่งเทพทักษะแสงแห่งการฟาดฟันของหลงตังๆไม่จำเป็นต้องเติมพลังนี่คือข้อได้เปรียบของอัศวินเวทมนต์ในขณะเดียวกันทุกคนในชั้นเรียนอัศวินต่างก็มองไปที่หยานเหยาด้วยดวงตาที่เบิกกว้างเพราะในขณะนี้ด้านหลังของหยานเหยามีร่างหนึ่งที่เข้ามาประชิดตัวเธออย่างกระทันหันใช่แล้วด้วยการขยับตัวเพียงครั้งเดียวหลงคงคงก็พุ่งไปด้านหลังหยานเหยาจากนั้นเขาก็อ้าแขนโอบเอวของหยานเหยาไว้ ปล่อยข้า นี่คือความกล้าหาญแบบไหนกัน แต่ความรู้สึกของหยานเหยาในเวลานี้แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่หลงคงคงเดินเข้ามาหาเธอ เธอก็รู้สึกถึงแรงดูดมาจากด้านหลัง เธอไม่ได้สนใจในตอนแรก เธอรู้ว่าเป็นหลงคงคง แต่เนื่องจากหลงคงคงมีพลังระดับสามจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะทะลวงผ่านเกราะป้องกันทางจิตวิญญาณของร่างกายของเธอ แต่ทว่าเมื่อหลงคงคงเข้ามาใกล้มากขึ้น เธอก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ราวกับว่าพลังวิญญาณที่ปกป้องร่างกายของเธอได้หาทางออก และมันกำลังถูกกลืนกินอย่างรวดเร็ว ใช่มันเร็วมาก แม้กระทั่งการเคลื่อนไหวของเธอก็เชื่องช้าลง นี่คืออะไร ดวงตาของหลงคงคงกลายเป็นสีทองในขณะนี้ เขารู้ว่าด้วยพลังของเขาซึ่งต่ำกว่าระดับสี่เป็นไปไม่ได้ที่จะคุกคามหยานเหยาในการต่อสู้ดังนั้น เมื่อหลงตังตังบอกเขา เขาก็นึกถึงวิธีการนี้ขึ้นมาทันที เมื่อได้รับความสนใจจากเขา ใช่พลังของหยานเหยาแข็งแกร่งมาก แต่คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของเตาหลอมวิญญาณหยวนคือมันสามารถดูดซับและแปลงพลังวิญญาณทั้งหมดได้ และเนื่องจากการกรองของเตาหลอมวิญญาณเอง ผลกระทบต่อหลงคงคงจึงน้อยมาก เขาสามารถใช้มันได้เช่นกันโดยส่วนหนึ่งจะถูกแปลงเป็นพลังภายในและอีกส่วนหนึ่งสามารถใช้ได้โดยตรง ในขณะที่ร่างกายของหยานเหยาอ่อนแรงลง วิชาทักษะแสงแห่งการฟาดฟันของหลงต่างๆก็มาถึงแล้ว หยานเหยาผู้ควรกับการเป็นอัศวิน ผู้มากด้วยประสบการณ์การต่อสู้ เธอไม่ได้ตื่นตระหนกกับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน เธอเหยียบพื้นด้วยเท้าขวาอย่างแรงและทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า แสงสีทองเจิดจ้าพุ่งออกมาจากพื้นดินหลงคงคงที่อยู่ด้านหลังเธอรู้สึกได้ทันที เขาจึงกระโดดขึ้นอย่างกระทันหัน แล้วดึงโล่จากแหวนอวกาศออกมาป้องกันตัวเองในทันที ในเวลาเดียวกันเขาก็กลืนกินพลังวิญญาณที่เพิ่งกลืนกินเข้าไปด้วย พลังทั้งหมดถูกรวมไว้ในโล่ ด้วยเสียงที่ดังร่างของคงคง ถูกพลังของเวทมนต์ยกระดับกระแทกและกระเด็นออกไป โดยปราศจากความช่วยเหลือใดๆ เขาสามารถป้องกันระดับเทพได้ด้วยโล่ของเขาเอง ในแง่ของความอยู่รอด ใครจะเทียบได้กับอัศวินโก เขาคือคนที่ปลอดภัยที่สุดในโลกของอัศวินแน่นอนว่าจิตของเขาก็ได้รับรู้ความจริงเช่นกัน ดาบแสงแห่งการฟาดฟันของหลงตังตังฟาดเข้าใส่แนวป้องกันทำให้ทะลวงผ่านทักษะหลักของอัศวินไปอย่างรวดเร็ว แต่เขาก็รู้สึกได้ว่าดาบหนักของเขากลับฟันลงไปในโคลนอย่างเชื่องช้ากว่ามาก หยานเหยาชกออกไปและปะทะกับท่าไม้ตายแสงแห่งการฟาดฟันของหลงตังตัง มีเสียงอึกระทึกดังขึ้น หลงตังตังลอยออกไปในท่ากลับหัว แต่หยานเหยากับเซไปมาอยู่กับที่ แล้วถอยหลังไปครึ่งก้าว คนหนึ่งทุ่มสุดตัวในขณะที่อีกคนถูกโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวเหลือพลังวิญญาณเพียงช่วงสั้นๆและตอบโต้กลับอย่างเร่งรีบในครั้งนี้หยานเหยา หยานเหยาไม่สามารถได้เปรียบอย่างเด็ดขาดได้อาจารย์สาวสวยรู้สึกโกรธเล็กน้อยแทนที่จะไล่ตามหลงตังตังเธอกลับหันหลังกลับทันทียกฝ่ามือขึ้นคมกริบราวกับมีดและฉวยโอกาสตอนที่หลงตังตังเสียการเชื่อมต่อกับเตาหลอมวิญญาณเทพเพราะถูกกระแทกกระเด็นออกไปหลงคงคงตั้งใจอย่างมากเขาเตรียมพร้อมไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่ถูกผลักกระเด็นออกไป ในเวลานั้นเขาก็ปล่อยโล่ในมือแล้วเหยียบโล่ด้วยปลายเท้าเป็นการดึงพลังมาใช้ในชั่วพริบตาต่อมาเขาอาศัยแรงงัดในระยะสั้นนี้พุ่งตัวขึ้นไปในอากาศและแยกออกเป็นสองร่างนี่คือร่างแยกพุ่งทะยานผลที่ตามมาคือดาบแสงไม่สามารถล็อกเป้าได้อีกต่อไปและพุ่งผ่านร่างทั้งสองไปในขณะเดียวกันพายุหมุนความเร็วสูงก็พัดผ่านไปพร้อมกับเสียงลมหวยหวน เตาหลอมวิญญาณเทพเชื่อมต่ออีกครั้งและมาพร้อมกับวิชาการพันธนาการแห่งสายลม เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเวลาก็ผ่านไปแล้วหกวินาทีดวงตาของหยานเหยาเย็นชาแสงสีทองพุ่งออกมาจากร่างกายของเธอฉีกกระชากวิชาพันธนาการแห่งสายลมเป็นชิ้นๆแต่เธอก็ยังไม่ไล่ตามหลงตังๆไป ตรงกันข้ามเธอกลับก้าวไปข้างหน้าอย่างกระทันหันพุ่งตัวลงและย่อตัวลงและใช้หมัดขวาฟาดลงบนพื้นอย่างแรง ในขณะนั้นธาตุแสงทั้งหมดในลานทดสอบแรกดูเหมือนจะรวมตัวกันอยู่ที่กำปั้นของเธอในทันที แม้แต่เตาหลอมจิตวิญญาณหยวนของหลงคงคงก็สูญเสียความสามารถในการดูดซับธาตุแสงในขณะนี้ มีเสียงดังเกิดขึ้นเสียงคำรามอันรุนแรงทำให้อักขระเวทมนต์ทั้งหมดบนพื้นและกำแพงโดยรอบของสนามทดสอบที่หนึ่งทั้งหมดเปล่งแสงสีทองเจิดจ้าในขณะนั้นหลงต่างๆถึงกับอยากจะถามอาจารย์ว่าเธอมาจากตระกูลเดียวกับอัศวินบ้าบิ่นหรือไม่นี่ไม่ใช่วิชาอัศวินแต่เป็นวิชานักรบขึ้นแผ่นดินไหว แรงกระแทกมากมายแผ่กระจายออกไปครอบคลุมเกือบทั้งสนามฝึกไม่ว่าจะเป็นหลงตังๆหรือหลงคงคงพวกเขาก็ไม่อาจที่จะหลบเลี่ยงได้ในขณะนี้ มีเพียงกลุ่มนักเรียนคนอื่นๆที่อยู่ไกลออกไปเท่านั้นที่ไม่ได้รับผลกระทบจากคลื่นแผ่นดินไหว การควบคุมทักษะขนาดใหญ่เช่นนี้เพียงอย่างเดียวก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่เหนือธรรมดาของหยานเหยาแล้วร่างของหลงคงคงถูกแรงมากมายที่ควบคุมไม่ได้เหวี่ยงขึ้นไปในอากาศอย่างสิ้นเชิง จนร่างกายของเขาวิงเวียนไปหมดแม้ว่าหลงต่างๆที่อยู่อีกด้านจะแข็งแกร่งกว่าเขาแต่เขาก็มึนงงและควบคุมตัวเองไม่ได้เช่นกัน เตาหลอมวิญญาณดอกบัวเทพที่ปกป้องร่างกายของเขาได้ทำงานและกลายเป็นโล่ป้องกันแต่การเชื่อมต่อกับเตาหลอมวิญญาณเทพก็ขาดลงอีกครั้งหยานเหยาปลดปล่อยพลังเตาหลอมวิญญาณออกมารำแสงดึงดูดพุ่งเข้าใส่หลงคงคง เธอดึงเขาเข้ามาในพริบตาเดียวเพียงแค่ใช้มือขวาบีบเธอก็ดึงเด็กหนุ่มที่กล้าเข้ามากอดเธอก่อนหน้านี้เข้ามาบีบคอและถูลงกับพื้น เก้าวินาทีเก้าวินาทีผ่านไปหลงตังๆเห็นน้องชายถูกตรึงอยู่กับพื้นเขาตกตะลึงไปครู่หนึ่งจากนั้นก็เห็นหยานเหยาเงยหน้าขึ้นมองเขาทั้งสองเปิดใช้งานเตาหลอมวิญญาณเทพเกือบจะพร้อมกันหลงตังๆต้องการดึงดูดความเกลียดชังของหยานเหยามาที่ตัวเองแต่ทว่าหยานเหยากลับใช้พลังวิวัฒนาการของเตาหลอมวิญญาณเทพดึงดูดเขาโดยตรง มาที่นี่ด้วยกัน ภายใต้อิทธิพลของเตาหลอมวิญญาณเทพร่างของหลงต่างๆก็ลอยขึ้นมุ่งหน้ามาทางเธอเช่นกันในขณะนั้นเธอก็ได้รับผลกระทบจากเตาหลอมจิตวิญญาณเทพของหลงต่างๆด้วยและเธอก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกับอุ้มหลงคงคงไว้ เอาละมาด้วยกัน เมื่อกี้หลงคงคงโดนต่อยอย่างแรงหัวห้อยลงและเลือดกำเดาไหลคงคงหลงต่างๆที่กำลังถูกลากเข้ามาเห็นว่าหลงคงคงกำลังเลือดไหลดวงตาของเขาก็เปลี่ยนไปในทันทีดวงตาที่เดิมทีสงบกลับกลายเป็นคมกริบในขณะนี้แม้แต่ยานเหยาผู้มีฝีมือก็ยังรู้สึกถึงอันตรายจากเขา หลงต่างๆใช้มือขวาคว้าดาบหนักอีกเล่มกลางอากาศขณะเดียวกันเสียงคำรามต่ำๆก็ดังออกมาจากร่างของเขาในชั่วพริบตาเปลวไฟเจิดจ้าก็พุ่งออกมาจากร่างกายแสงสีทองส่องประกายในดวงตาและประกายแสงพุ่งออกมาจากมุมตาร่างกายทั้งหมดโปร่งใสในทันทีและดุจดวงอาทิตย์ที่แผดเผาเขาชูดาบหนักขึ้นด้วยมือทั้งสองข้างแล้วฟาดฟันไปยังหยานเหยา นี่คือม่านตาของหยานเหยาหดลงเล็กน้อยเธอปล่อยหลงคงคงในมือกอดอกไว้ข้างหน้าและยกฝ่ามือขึ้นเหมือนมีด มีเสียงระเบิดดังขึ้นแสงสีทองสว่างวาบออกมาร่างของหลงตังๆกระเด็นขึ้นไปในอากาศและในขณะนั้นหยานเหยาถึงกับถอยหลังไปหนึ่งก้าว สิบวินาทีนักเรียนชั้นอัศวินปีที่หนึ่งที่เฝ้าดูการต่อสู้จากระยะไกลต่างก็ตกตะลึงผู้ที่สามารถเข้าเรียนในโรงเรียนเตาหลอมวิญญาณได้นั้นถือว่าเป็นอัจฉริยะแต่ผู้ที่สามารถเป็นอาจารย์ของโรงเรียนเตาหลอมวิญญาณได้นั้นยิ่งน่าภาคภูมิใจกว่าอัจฉริยะมากหยานเหยา บรรลุระดับอัศวินในระดับเจ็ดแล้วตั้งแต่อายุยี่สิบห้าปีความสามารถของเธอน่าจดจำได้ถึงแม้เธอจะไม่ใช้อาวุธเธอก็น่าจะเหนือกว่านักเรียนเหล่านี้มากแต่พวกเขากลับเห็นอะไรแม้จะมีข้อสงสัยอยู่บ้างแต่อะไรที่ทำให้อาจารย์ประจำชั้นถึงกับตกใจจนถอยหลังไปหนึ่งก้าวเราควรจะรู้ว่าตอนเปิดเทอมใหม่ๆต่อให้ทั้งชั้นเรียนมารวมตัวกันอาจารย์ก็ยังไม่ถอยหลังแม้แต่ก้าวเดียวเลย ลงต่างๆตีรังกากลางอากาศก่อนจะลงพื้นอย่างกระทันหันแล้วถอยหลังไปสี่ก้าวก่อนจะยืนนิ่งแสงสีทองบนตัวเขาไม่เพียงแต่ไม่ลดลงแต่กลับยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเขาเหลือบมองหลงคงคงที่นอนอยู่ข้างๆหยานเหยา แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า ไม่มีใครที่สามารถทำร้ายน้องชายของข้าได้ ในชั่วขณะต่อมาแสงสีทองที่เจิดจ้าบนร่างกายของเขาก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เขาถึงกับมองไม่เห็นใบหน้าของตัวเองอย่างชัดเจน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ